สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดด่านสำโรงนะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 11 แล้วนะครับ ในการเรียนวิชาสุขศึกษานะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้เรื่องที่เราจะเรียนก็คือสาเหตุของความขัดแย้งใน ครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันเลยนะครับ การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ ความขัดแย้งคืออะไรนะครับ ความขัดแย้งหมายถึงการมีความรู้สึก ความคิดเห็นหรือความเข้าใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ไม่สอดคล้องหรือไม่ตรงกับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับทำให้เกิด ความรู้สึกไม่สบายใจไม่พอใจต่อกันนะครับ ซึ่ง นำไปสู่การทะเลาะวิวาทนะครับ ซึ่ง เมื่อเราอยู่ในสังคมด้วยกันหลายๆคนนะครับ ความคิดเห็นต่างๆย่อมไม่ตรงกันอยู่แล้วนะครับ ในครอบครัวอาจจะมีแค่2คน3คน4คนนะครับ หรืออาจจะ5คน หรือบางครอบครัวอาจจะเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความคิดที่ แตกต่างกันนะครับ เรามาโรงเรียนนะครับเมื่อมาเจอเพื่อนเนี่ยเราอยู่ด้วยกันหลายคนในหนึ่งห้องก็มี 30-40 คน ทั้งโรงเรียนก็มี เป็นร้อยเป็นพันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าความขัดแย้งเนี่ยมันมีอยู่แล้วในแทบจะทุกที่นะครับ อาจจะมากบ้างอาจจะน้อยบ้างก็แล้วแต่เรื่องที่ทำให้เกิดความขัดแย้งนะครับ นะครับ สาเหตุของความขัดแย้งในครอบครัวมีอะไรบ้างนะครับ ในครอบครัวแม้ว่าเราจะอยู่แค่ไม่กี่คนแต่ความขัดแย้งก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ การใช้คำพูดนะครับ อันนี้แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับคำพูดเนี่ย บางทีคำพูดที่ก้าวร้าวคำพูดที่หยาบคายนะครับ หรือเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสมนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุของความขัดแย้งในครอบครัวค่อนข้างเยอะนะครับ คำพูดที่ก้าวร้าวหยาบคายเนี่ยอาจจะทำให้ คนที่ฟังนะครับรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกหงุดหงิดนะครับ ก็เป็น ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ค่อนข้างง่ายในครอบครัวนะครับ สมาชิกในครอบครัวไม่พูดคุยต่างคนต่างอยู่ทำให้ความรู้สึก ห่างเหินนะครับ แน่นอนว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เรามีเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะครับ เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่แต่ละคนเนี่ย นะครับสามารถที่จะเข้าถึงได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เช่นโทรศัพท์ iPad แท็บเล็ตต่างๆนะครับ ในบ้านทุกคนมีทุกคนนะครับ ทุกคนใช้ถูกไหมครับ เมื่อเราอยู่ในบ้าน อาจจะอยู่ทั้งวันหรืออาจจะ กลับจากที่ทำงานนะครับ ต่างคนต่าง จับโทรศัพท์นั่งคนละมุมนะครับก็จะเห็นว่า ครอบครัวก็ไม่มีการพูดคุยกันใช่ไหมครับ คนหนึ่งจับโทรศัพท์นั่งอีกมุมหนึ่งคนหนึ่งจับโทรศัพท์อยู่ในห้องอีกคนหนึ่งจับโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์อยู่หน้าบ้านนะครับสมาชิกในครอบครัวก็ ขาดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับทำให้เกิดความรู้สึกห่างเหินในครอบครัวขึ้นได้นะครับมีปัญหาก็ ขาดการปรึกษาซึ่งกันและกันนะครับ มาดูนะครับข้อต่อไปการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว หรือการใช้คำพูดหรือความรุนแรงนะครับ เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่าบางครอบครัวเนี่ยอาจจะมีการใช้ความรุนแรงบ้างนะครับซึ่งความรุนแรงในส่วนมากก็จะ มาจากฝ่ายชายนะครับบางทีฝ่ายชายเนี่ย อาจจะมีอารมณ์ที่รุนแรงกว่าฝ่ายหญิงนะครับอาจจะมีการใช้ความรุนแรงทะเลาะกันในบ้านนะครับ หรืออาจจะเป็นการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะทำให้เกิด การขาดสติขึ้นได้นะครับแล้วก็เป็นสาเหตุที่เกิดความ ไม่พอใจหรือเกิดการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวขึ้นครับ ต่อไปนะครับสาเหตุของความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนนะครับเราได้ฟังสาเหตุของความขัดแย้งในครอบครัวไปแล้วนะครับซึ่งสาเหตุหลักๆก็อยู่มีแค่ 3-4 สาเหตุใช่ไหมครับ การใช้ความรุนแรงคำพูดคำจานะครับหรือความห่างเหินในครอบครัวเอามาดูในกลุ่มเพื่อนนะครับว่า เพื่อนกับเพื่อนเนี่ย นะครับเราสามารถที่จะทะเลาะกันหรือมีความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนเนี่ยสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากอะไรบ้างนะครับ มีการเข้าใจผิดกันแล้วไม่ทำความเข้าใจกันหรือพูดคุยกันให้รู้เรื่องนะครับเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราอาจจะ เกิดความไม่เข้าใจกันนะครับมีความคิดเห็นไม่ตรงกันเมื่อ เราไม่พอใจหรือเราไม่เข้าใจกันนะครับเราไม่เคลียร์กันให้จบใช่ไหมครับเราไม่พูดคุยไม่ทำความเข้าใจกันปัญหามันก็จะยังคาราคาซังอยู่มันก็จะไม่จบไปนะครับเมื่อไหร่ที่เราสามารถที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะครับ ว่าสาเหตุนั้นมาจากอะไรนะครับเราก็สามารถที่จะทำให้ปัญหานั้นหายไปได้แต่ถ้าต่างคนต่างไม่หันหน้าเข้าพูดคุยต่างคนต่างมีทิฏฐิในตัวเองนะครับไม่ทำความเข้าใจกันไม่ปรับความเข้าใจกันปัญหาก็ยังจะยังคาอยู่ก็จะไม่ได้รับการแก้ไขให้หายไปนะครับอันนี้ก็คือ ความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างบ่อยครับ มีความคิดเห็นไม่ตรงกันและไม่ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนแน่นอนว่าต่างคนต่างมีความคิดเห็นใช่ไหมครับ แล้วในความคิดเห็นต่างๆในกลุ่มเพื่อนเนี่ยนะครับบางคนเอาแต่ใจตนเองใช่ไหมครับไม่รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็จะเกิดความไม่เข้าใจเกิดความไม่พอใจซึ่งกันและกันนะครับก็จะมีบางคนนะครับที่แบบเอาแต่ใจมากๆเนี่ยนะครับเฮ้ยฉันต้องถูกเสมอ คนอื่นทำอะไรก็ไม่ถูกฉันต้องเป็นหลักฉันต้องถูกก่อนอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นสาเหตุที่ เกิดการทะเลาะวิวาทในกลุ่มของเพื่อนได้นะครับ ต่อไปนะครับการเล่นกันโดยใช้ความรุนแรงหรือทำให้อีกฝ่ายเจ็บแล้วไม่ขอโทษอันนี้ เป็นความขัดแย้งที่ เจอได้บ่อยมากในโรงเรียนหรือในสถานศึกษานะครับในสังคมของการเรียน ของนักเรียนนะครับ บางทีการเล่นเนี่ย เราใช้ความรุนแรงหรือ บางครั้งอาจจะตั้งใจหรือบางครั้งอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ตามแต่ เราไปทำให้เพื่อนหรือคนที่เราเล่นด้วยเนี่ยหรืออีกฝ่ายหนึ่งเขาเจ็บนะครับเมื่อเจ็บปุ๊บคนที่ไปทำเขาเจ็บก็ ไม่ได้ขออภัยไม่ได้ขอโทษนะครับทำให้อีกฝ่ายหนึ่งก็โกรธเมื่อโกรธก็ต้องการที่จะ เอาคืนหรือทำร้ายคืนหรือเล่นที่มีความรุนแรงคืนเพื่อที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บนะครับก็จะเป็นการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานะครับแล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทขึ้นนะครับเป็นเรื่องใหญ่โตอันนี้เจอได้บ่อยมากนะครับ บางทีเราอยู่ในวัยรุ่นนะครับเราเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น ฮอร์โมนเรากำลังเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ ก็ต้อง อาจจะมีการเล่นที่ใช้กำลังบ้างก็คือเราจะเริ่มมีความแข็งแรงขึ้นบางทีเราอาจจะ ตั้งใจเล่นแค่นิดๆหน่อยๆแต่ความที่พละกำลังเรามันเยอะอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บได้นะครับ ดังนั้นก็คือ เมื่อทำให้ เขาเจ็บเราก็ต้องขอโทษนะครับเมื่อถูกขอโทษอีกฝ่ายก็ต้องมีการให้อภัยนะครับก็จะไม่เกิดความรุนแรงขึ้นครับ ถูกเพื่อนรังแกหรือแกล้งให้ได้รับความอับอายอันนี้ มีค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับในสังคมของเพื่อนในสังคมของนักเรียนนะครับ ก็ การถูกเพื่อนรังแกหรือแกล้งเนี่ยก็จะมีแค่บางส่วนนะครับ ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มเลยนะครับจะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับในห้องนึงก็จะมีแค่ไม่กี่คนที่ชอบแกล้งเพื่อน ก็จะเป็นกลุ่มเดิมๆนั่นแหละนะครับ ก็จะมีเอาง่ายๆก็คือเป็นหัวโจกนั่นแหละใช่ไหมครับ เราก็จะไปแกล้งคนนั้นคนนี้คนนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ เมื่อแกล้งเพื่อนเพื่อนก็ เจ็บหรือได้รับความอับอายอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุของการทะเลาะวิวาทนะครับคนที่ถูกแกล้งบ่อยๆเนี่ยก็จะเก็บความรู้สึกไว้นะครับอันนี้เท่าที่ครูเคยเจอนะครับ คนที่ถูกแกล้งก็จะเก็บไว้เมื่อแกล้งเข้าบ่อยๆปุ๊บ คนที่ถูกแกล้ง ทนไม่ไหวนะครับก็ ทำร้ายคืนใช่ไหมครับก็ แกล้งคืนเงี้ยครับก็เกิดความไม่พอใจเกิดการทะเลาะวิวาทนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เราเจอได้บ่อยมากๆนะครับสาเหตุของการทะเลาะวิวาทในกลุ่มเพื่อนนะครับ นะครับต่อไป หลังจากที่เราได้รู้แล้วนะครับว่า สาเหตุของความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนั้นมีอะไรบ้างเรามาดูคำถามสักหนึ่งข้อนะครับคิดว่านักเรียนคงตอบได้การกระทำในข้อใดช่วยป้องกันปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวได้ อันนี้คงไม่ยากจนเกินไปนะครับการกระทำในข้อใดช่วยป้องกันปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวอันนี้เป็นครอบครัวก่อนนะครับ1พูดจาโดยใช้ ถ้อยคำที่ไม่สุภาพ ข้อ2ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ข้อ3ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ในการแก้ปัญหา และข้อ4เวลามีปัญหาเกิดขึ้นพูดกันด้วยเหตุผลนะครับ การกระทำในข้อใดป้องกันปัญหาได้ พูดจาโดยใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพหรือไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของใครเลยใช้อารมณ์ เป็นใหญ่ในการแก้ปัญหาหรือเวลามีปัญหา พูดคุยกันด้วยเหตุผลนักเรียนคงจะตอบได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับมาดูเฉลยกัน เฉลยก็คือข้อ4นั่นเองเพราะอะไรเรามีเหตุผลให้นะครับก็คือ คำตอบคือข้อ4เพราะว่าการพูดคุยกันโดยใช้เหตุผลเนี่ย ไม่ใช้อารมณ์ทำให้ เกิดการปรับความเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งโกรธจนกลายเป็นความขัดแย้งนะครับดังนั้นเรา ต้องพูดกันด้วยเหตุด้วยผลเพื่อป้องกัน การเกิดความขัดแย้งในครอบครัวขึ้นนะครับ ครับสำหรับการเรียนในวิชาสุขศึกษาในสัปดาห์นี้ครู ก็ฝากไว้ในเนื้อหาของ ความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ สาเหตุก่อนนะครับ ว่าในครอบครัวเราเนี่ยอาจจะมีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในครอบครัวทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวนะครับ สาเหตุของความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนมาจากอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้ เกิดการทะเลาะวิวาท เกิดความขัดแย้ง เกิดความเข้าใจผิดกันในกลุ่มเพื่อนของเรานะครับ สำหรับสัปดาห์ต่อไปเนี่ย ครูก็จะมีวิธีในการ แก้ไขหรือการป้องกันการป้องกันการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ในครอบครัวในกลุ่มเพื่อน มาสอน นักเรียนหรือมาสอนพวกเรานะครับ สัปดาห์นี้เป็นสาเหตุใช่ไหมครับ สัปดาห์ต่อไปก็จะเป็น วิธีการป้องกันวิธีการแก้ไขนะครับ และท้ายนี้สิ่งที่ครูฝากเป็นประจำนะครับ ก็คือการดูแลรักษาสุขภาพของนักเรียนนะครับ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตอนนี้กำลังระบาดค่อนข้างหนัก นะครับ ก็อยากให้นักเรียนนั้น เว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ หน้ากากอนามัยแมส ติดไว้ตลอดนะครับ ปิดจมูกปิดปากไว้ตลอดเจลแอลกอฮอล์สเปรย์ต่างๆนะครับฆ่าเชื้อโรคพกติดตัวไว้นะครับ ป้องกันตนเอง ป้องกันครอบครัวไว้ดีที่สุดนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ